안녕하세요 저는พุฒ입니다 สวัสดีครับ ผมพุฒพุทธิชัยเองนะครับ วันนี้ขอเปิดตัวแบบโอปป้าเกาหลีหน่อยนะฮะ เพราะว่าพุฒได้มีโอกาสมาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ของ Cathy Doll Invisible Sun Protection SPF สามสิบสาม พี เอ บวกบวกบวก เรียกกันสั้นๆว่าครีมกันแดดล่องหนครับ ผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะครับของแบรนด์ Cathy Doll จาก Karmart นั่นเองนะฮะ เอาล่ะ คุณผู้ชมครับ และนี่คือครีมกันแดดที่ไม่ได้แค่กันแดดเท่านั้นนะครับ เพราะว่าตัวนี้ที่ผมถืออยู่นะครับมีคุณสมบัติปกป้องผิวของเราเนี่ยนะครับได้ถึง สาม ชั้นด้วยกัน ชั้นแรกป้องกันแสงแดดนะครับด้วยค่า เอส พี เอฟ นะครับ สามสิบสาม พี เอ บวกบวกบวกนะครับช่วยในการป้องกันรังสี ยู วี นะครับจากแสงแดด คอมพิวเตอร์ แล้วก็หลอดไฟ หรือแม้แต่โทรศัพท์มือถือก็ช่วยป้องกันได้เช่นกัน ส่วนชั้นที่สองนะครับตั้งใจฟังให้ดีอันนี้ใครออกไปข้างนอกมันจะช่วยกันฝุ่นควัน แล้วก็สิ่งสกปรกจากมลภาวะนะครับด้วยนวัตกรรม Ion Plus นะครับออกไปข้างนอกนะครับก็ไม่ต้องกลัวว่าหน้าของเราจะสกปรกนะครับเพราะว่าตัวนี้จะช่วยผลักฝุ่นละอองเนี่ยออกไปไม่ให้มาเกาะติดผิวของเรา รับรองว่าตลอดวันนั้นทั้งวันผิวของเรานี่ใสกิ้งแน่นอน ชั้นที่สามครับกันความร้อนด้วย ไอ อาร์ Protection นะครับช่วยป้องกันรังสีอินฟราเรดนะครับที่จะทำให้ผิวของเราเนี่ยนะครับ burn แห้งกร้าน แล้วก็มีกระมีฝ้าด้วยครับเอาละครับผมเชื่อว่าหลายๆคนคงอยากจะรู้แล้วนะครับว่าเจ้าเนื้อครีมกันแดดล่องหนเนี่ยนะครับเป็นยังไงเนื้อครีมเขาดีมากเราไม่ต้องบีบเยอะเราบีบนิดเดียวนะฮะจริงๆตัวนี้คือต้องใช้ที่หน้านะฮะแต่ว่าวันนี้ขอมาลองที่ฝ่ามือนะครับให้คุณผู้ชมได้ดูก่อน ระหว่างวันนะครับถ้าเกิดว่าใครที่จะใช้เนี่ยก็ สี่ถึงหก ชั่วโมงเราก็สามารถใช้ได้ เนื้อครีมจะมีลักษณะคล้ายๆกับเซรั่มเกลี่ยง่ายมากนะครับคุณผู้ชมใช้เวลานิดเดียวนะครับเนื้อครีมมันก็จะซึมเห็นไหม แล้วมันก็จะหายไป ครีมกันแดดล่องหนครับนี่คือมันจะต่างจากครีมกันแดดที่ผมเคยใช้มาจริงๆนะฮะความรู้สึกคือมันเย็นสบายชุ่มชื่นนะครับไม่มันแล้วก็ไม่เหนอะหนะด้วยนะฮะเหมือนกับว่ามีอะไรมาเคลือบผิวของเรานะฮะไม่ให้เป็นคราบในระหว่างวันด้วยสำคัญสุดผมว่าอันนี้สาวๆน่าจะชอบคือมันสามารถทาทับเมคอัพได้พอทาเสร็จแล้วมันไม่มันเราพิสูจน์ได้ นี่ครับกระดาษซับมา เห็นไหมครับคุณผู้ชม ไม่มันจริงๆด้วย ส่วนใครที่อยากจะมีผิวกระจ่างใสแบบทันทีที่ไม่ต้องรอนี่เลยครับ ครีมกันแดดแบบละอองน้ำชุ่มชื่น เย็นฉ่ำเย็นสบายนะครับ ช่วยบำรุงผิวใสของเราด้วย นอกจากนี้นะฮะก็ยังมีครีมกันแดดแบบอื่นๆด้วยนะครับจาก Karmart ก็ใครอยากจะใช้แบบไหนนะครับก็ไปเลือกกันได้ที่ Karmart Shop ทุกสาขาเลยครับ พุฒขอสรุปสั้นๆเลยนะครับว่าใช้ Cathy Doll Invisible Sun Protection หลอดเดียวปกป้องผิวได้ถึง สาม ชั้น ทั้ง ยู วี ฝุ่นแล้วก็ความร้อนจากอินฟราเรดนะครับแต่ว่าสัมผัสบางเบาดุจล่องหนนะฮะทาแล้วซึมไม่มันไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยนะครับคุณผู้ชมครับผู้ชายก็ใช้ได้ ผู้หญิงก็ใช้ได้สลับกันทาก็ได้นะครับ ลองเลยนะฮะ สามารถหาซื้อได้ง่ายมากนะครับที่ เซเว่น อีเลฟเว่น Watsons Boots Tops นะครับ Catalog Friday นะครับ ร้านค้าชั้นนำทั่วไป แล้วก็ที่ Karmarts Shop ทุกสาขาทั่วประเทศไทยเลย สำคัญสุดทิ้งท้ายวันนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากติดตาม ที วี ซี ภาพยนตร์โฆษณาของพุฒแล้วก็ Cathy Doll Invisible Sun Protection ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปซื้อมาใช้กันปกป้องผิวของตัวเองด้วยนะครับ พุฒใช้แล้วลืมของเก่าไปเลยนะฮะ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ